โอ้โห ผิวหลังลงเซรั่มก็คือฉ่ำเบอร์นี้เลยนะคะ ดูดิ เป็นเซรั่มกู้ผิวจริงๆนะ ผิวดูสุขภาพดีขึ้นแบบสุดอะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมะปางอีกแล้วนะ มาเจอกันในแบบหน้าสดสุดๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมะปางจะมารีวิวบวกเมาส์มอยถึงเซรั่มตัวหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเซรั่มลดรอยสิวโดยเฉพาะเลยนะ
ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า BRYG วี ซี Peptide Serum ค่ะ
คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าเซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนผิวพังๆแบบนี้เนี่ยเป็นผิวปังๆแบบนี้ได้ยังไง เรามาเมาส์มอยกันก่อนนะ คือมะปางอาจจะบอกว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมามะปางติดโควิดค่ะทุกคน คือแบบว่าซีซั่นนี้ฉันไม่รอด ในส่วนของผิวหน้าก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ คือผิวพังมากๆ มีทั้งแบบสิวผดรอยจุดๆแดงๆอะไรแบบนี้มันขึ้นเต็มหน้าไปหมดเลยอะทุกคน เดี๋ยวปางจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะ เนี่ยดูดิคือแบบว่าพังมากจริงๆอะแล้วโชคดีนะคะที่เขาส่งเซรั่มมาให้ลองพอดีนะมะปางก็ลองใช้เลย แล้วมันก็ดีจริงๆทุกคน คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มที่เกิดมาเพื่อลดรอยสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ มีส่วนผสมของ เอ็กซ์ ห้าสิบ Pure White Solution นะคะ ซึ่งส่วนผสมตัวนี้อะทุกคนเขาจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวของเรานะคะ ให้สว่างกระจ่างใสขึ้น เพราะเขามีนวัตกรรมนะคะที่เรียกว่า The Cosmetic Drone ซึ่งเขาก็จะทำหน้าที่เหมือนโดรนนะคะ ทุกคนคอยส่งสารบำรุงเนี่ยไปที่เป้าหมายได้อย่างตรงจุด แล้วก็ช่วยรักษาให้สารบำรุงเนี่ยไม่เสื่อมสลายเร็วด้วย นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีสารสกัดอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นไนอาซิไมด์หรือว่าวิตามิน บี สาม นะมากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อัลฟาอาร์บูตินนะคะ แล้วก็สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับ เรียบเนียนสม่ำเสมอกันมากขึ้น รวมไปถึงช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลผิว ทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมามีสุขภาพดีแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะอ๋อแล้วเขาก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วยนะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้อย่างยาวนานนะคะ เอาจริงๆเซรั่มตัวนี้นี่จิ๋วแต่แจ๋วนะ สารสกัดเลิศคุณภาพปัง ให้ดูหน้าตาของเซรั่มเขาก่อนนะ เนี่ยมะปางชอบมากเลยอะขวด dropper แบบนี้ทุกคนมันช่วยทำให้เราเนี่ยกะปริมาณได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดการสัมผัสด้วย คือมือเราอ่ะมันจะไม่เข้าไปโดนเนื้อผลิตภัณฑ์ข้างในนะคะทำให้ไม่มีสิ่งสกปรกตกลงไป ให้ดูนะคะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เขาบางเบามากทุกคน อ่ะเดี๋ยวมะปางใช้ให้ดูเลยนะ คือปกติเนี่ยมะปางจะใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน แต่ว่าช่วงไหนที่ผิวพังหนักมากๆ อย่างเช่นตอนที่ติดโควิดอะค่ะทุกคน ช่วงก่อนนอนอะมะปางจะโบกหนาๆเลย เนี่ยให้ดูว่าเนื้อเซรั่มเขาบางเบาซึมเร็วจริงๆทุกคนนี่ขนาดปังลงไปสองรอบแล้วนะก็ยังไม่รู้สึกแบบหนักผิวอะไรอย่างนี้เลยอะยังคงสบายผิวอยู่นะคะ เห็นผิวฉ่ำๆแบบนี้นี่คือไม่หนักผิวเลยนะอันนี้จริง โอ้โหผิวหลังลงเซรั่มก็คือฉ่ำเบอร์นี้เลยนะคะดูดิ ฉ่ำมากแต่ว่าไม่เหนอะหนะเลยนะคะเนี่ย แล้วดูดิว่าเขาเป็นเซรั่มกู้ผิวจริงๆนะผิวดูสุขภาพดีขึ้นแบบสุดอะรอยสิวจางลงเยอะมากๆนะคะผิวดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้นแอบเห็นว่ารูขุมขนมันดูกระชับขึ้นด้วยนะอะถ้าเปรียบเทียบกับผิวก่อนหน้านี้อะคือต่างกันยังกับฟ้ากับเหวเลยเว้ยเนี่ยคือแนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเซรั่มกู้ผิวดีๆที่ราคาไม่แรงนะคะสบายกระเป๋ามากๆทุกคนแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองก็สามารถไปจัดเซรั่มตัวนี้มาใช้กันได้เลยนะคะคือแบบดีจริงแนะนำเดี๋ยวพิกัดเนี่ยมะปรางจะใส่ไว้ในข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะคะยังไงก็ลองทักไปสอบถามกันดูได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะมะปรางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะโอ้โห ผิวสวยมากเลยอะยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้มะปรางด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย